ครับวันนี้เราจะมาล้างคาบูกันนะครับ ก็คือตัวนี้คาบูเรเตอร์นะครับ เราก็ต้อง ไข หม้อกรองยางออกก่อนนะครับ อันนี้ออกได้เลย นะครับ แล้วเราก็ต้องไข เอ่อแป๊บนึงนะ นี่ ตรงคอรีดนะครับบางคันจะเป็นไขควงนะครับนะครับผมเอาหกเหลี่ยมใส่ไว้มันแน่นกว่านะครับ แล้วก็บีบออกมานะครับ ถอดฝาคาบูออกนะครับ ฝาลูกชัก นี่นะครับ เนี่ยสังเกตได้ว่าดูคาบูครับ เราไม่ได้ล้างเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการล้างกัน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือ เอาน้ำมันนะครับที่อยู่ในถังแล้วนะไม่รู้มีมากมีน้อย ก็เอาไว้ถ่ายใส่ถังไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับ อ่าคือตอนนี้เราได้ถ่ายน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังถ่ายอยู่นะ นี่คือคาบูเรา เมื่อกี้ดึง สายน้ำมันขาดเลยดึงไม่ออก แน่นจัด มันยังมีน้ำมันค้างอยู่ในถ้วยคาบูนะครับแล้วก็เอียง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ แล้วก็เอียงใส่ไปในถังได้ หรือเราจะไม่เอียงก็ได้นะเราก็ ขายแบบว่าตั้งครับตั้งถ้วยคาบูไว้อะ อ่า เรียบร้อยพอหมดแล้วปุ๊บ ทีนี้เราก็จะมา ถอด ถอดน็อตสองตัวนะครับ นี่ตัวนี้ กับตัวนี้ ถอด นี่เป็นคาบู n-pro นะครับคว้านปากมานะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอาถ้วยคาบูออกนะ แต่ถ้ามันดึงอย่างเงี้ยไม่ออกนี่ก็บีบซ้ายบีบขวาหน่อย อ่า โอ้มีขี้ผงบานเลยเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ ดู เห็นไหม นี่ขี้ผงนะ แล้วทำการล้างคาบูนะครับแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองใหม่นะครับ อ่าเราก็ต้องถอด มาแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ จะใช้ถาดนะครับ ถาดเป็นที่รอง อ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูแป๊บนึง นี่นะครับ เป็นที่รองนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันครับ เราก็ต้องไปหาแปรงมาครับ ที่มันไม่ใช้แล้วที่หัวบานแล้วนะครับ เอามาไว้ขัดนะครับ อ่า ขั้นตอนการล้างนะครับ ลูกลอยเราไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ เอาไว้งี้แหละ เพราะในนี้มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ ฉีดน้ำมันไปเลย ในรู นมหนู ฉีดฉีดไป ฉีดน้ำมันครับ ฉีดล้างคราบครับ คราบเห็นไหม พอมันโดนน้ำมันมันก็เริ่ม สะอาดแล้ว แล้วถูถูไปนะ ตามซอกตามซอย ตรงไหนถูไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะข้างนอกมันไม่ไม่เป็นไรครับ ถูไปครับ อ่า เราฉีดน้ำมัน ฉีดน้ำมันหน่อย ล้างล้าง นี่ครับ ล้างคราบที่เราล้างไว้นะ แล้วเราก็เอาปากเนี่ยเป่า นมหนูกับ นะครับนมหนู อันนี้ ดูว่าขี้ผงมันตันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ส่องดู ว่ามันมีแสงไหม เห็นไหม ไม่ตันนะ ไม่ตันนะครับ อ่าพอมันสะอาดแล้วปุ๊บ เราก็ วางไว้ก่อน แล้วถ้วยคาบู ถ้วยข้างล่างสกปรก <coughs> เนี่ยครับมันสกปรก แล้วก็ทำการฉีดน้ำมัน แค่ฉีดน้ำมันก็สะอาดแล้ว แล้วก็ ขัดขัดครับ อ่า เห็นไหมครับ ต่างตอนแรกไหม อ่านี่ซอกนี้อีก ขัด ก็ขัดของเราไปนะครับ ล้างง่ายๆครับคาบู พอขัดเสร็จปุ๊บ เราก็ฉีด น้ำมันไป ฉีดไป เอาให้มันสะอาดนะครับ พอเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็สะอาดแล้ว เราก็วางไว้ก่อน อ่ะ แล้วก็ เอาผ้าเอาอะไรมา เช็ดเช็ดหน่อยนะ เช็ด เช็ดตามข้างนอกนะครับ อ่า พอล้างเสร็จนะครับ นี่ เป็นแบบนี้ ผมดึงสายขาดเลย สายน้ำมัน พอล้างเสร็จแล้วก็ประกอบไปเหมือนเดิมนะ ก็ฝาครอบมา ครอบปุ๊บ อืม แล้วขันน็อตนะครับ สองตัว ผมวางน็อตไว้ไหนวะ อ๋อนี่เจอละ ขัน เหมือนเดิมครับ ขันแค่พอตึงมือนะครับ เดี๋ยวไปแน่นมาก แน่นมากแล้วเดี๋ยวพอเวลาขายออกขายไม่ออก อืม พอตึงมือ อืม เนี่ยครับ เนี่ยสมมติว่าเนี่ย มันเป็นคราบอยู่เห็นไหมข้างล่าง เราก็ถู ถูได้นะ ถูเบาๆ ไม่ต้องถูแรงครับ เดี๋ยวมันกระเด็นเข้า อ่า พอถูปุ๊บ เราใช้น้ำมันฉีดเหมือนเดิม แต่ฉีดเบาๆ อ่า โอเคนะครับ แล้วเมื่อกี้เราถอดไว้ แล้วอุดเหมือนเดิม อืม โอเค แล้วก็วางไว้ก่อน แล้วเราก็จะมาใส่เหมือนเดิมนะครับ รถไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่เราก็ใส่ลูกชักก่อนนะ ดูลูกชักเรา เราก็ใส่ นี่ครับการใส่ลูกชักนะ เดี๋ยว นี่นะ เอาให้ร่องเนี่ย ให้ตรงกับตรงเนี้ยครับ เราจะใส่เข้าไปเลย ง่ายๆครับ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับ แล้วเราก็ไขเข้าไปเหมือนเดิมครับ เข้าไปในนี้ก่อนปุ๊บ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยนะครับ ให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าอันไหนช่วยได้ผมก็ช่วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ